คนใดก็ตามที่อยากมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขจัดทุกอุปสรรคและวิบากกรรมไม่ดี หมั่นทำทาน3อย่างเป็นสำคัญคือ วัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทาน วัตถุทานหรืออามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของหรือเงินเป็นทานที่เกิดผลดีต่อผู้รับ ธรรมทานคือการสอนให้ธรรมะเป็นความรู้เป็นทาน คำว่าธรรมในที่นี้ หมายถึงความรู้ที่เขารู้แล้วเขาจะช่วยพ้นทุกข์ได้ ซึ่งทำได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือเราให้ความรู้โดยตรงกับผู้รับ ทางอ้อมก็คือมีส่วนร่วมในการให้ธรรมทานนั้น ช่วยพิมพ์หนังสือธรรมทาน ช่วยแจกเป็นธุระจัดการก็เข้าข่ายในการให้ธรรมทานเช่นกัน อภัยทานคือการให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเรา ไม่จองเวรหรือพยาบาทกัน การให้อภัยทานนั้นยากที่สุดในทานทั้งหมด แต่ให้ผลบุญมากที่สุดด้วย ตอนแรกอาจจะยากสำหรับใครบางคน ขอให้ใช้เรื่องพรหมวิหาร4เป็นตัวช่วย คือเริ่มจากมีเมตตาต่อคนหรือสัตว์ที่เราจะให้อภัย เมื่อมีเมตตาจะไปต่อที่กรุณา จากกรุณาก็จะถึงจุดของมุทิตา คือยินดีที่เขามีความสุขที่เราให้อภัย สุดท้ายคืออุเบกขา วางนิ่งเฉยไม่ทุกข์ ไม่สุขปล่อยให้กรรมนั้นดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม การให้อภัยทานต้องให้อภัยโทษ ยอมรับขมาแบบจริงใจหมดจด ให้อโหสิกรรมทั้งใจไม่มีติดค้าง ไม่มีหลบซ่อนความโกรธ ความอาฆาตแม้แต่น้อย มีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนไม่กระทบกระทั่ง ไม่ประทุษร้ายต่อมนุษย์และอมนุษย์ มีชีวิตที่สว่างอยู่ด้วยจิตที่แผ่เมตตาให้ผู้อื่นทั้งกลางวันกลางคืน ด้วยทาน3อย่างนี้ ถ้าใครทำได้ครบถ้วนในทุกวัน รับรองว่าไม่เกิน1เดือน ชีวิตของท่านที่ได้ทำจะเปลี่ยนไป และทำแบบต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่ประมาทในบุญ ชาตินี้มีความสุข พบแต่เรื่องดีๆ ตลอดชาติแน่ เพราะได้พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวของผู้เขียนเอง และคนใกล้ชิดที่ไปลองทำแล้วเกิดผลดีทุกคน สำหรับการให้ทานที่ถูกต้องและได้บุญมาก มีอยู่3องค์ประกอบที่ทุกคนทำได้ง่ายดายมากคือ วัตถุทานนั้นบริสุทธิ์ หมายถึง วัตถุหรือเงินที่ซื้อวัตถุทานนั้น เป็นเงินที่มาจากการทำงานที่สุจริต ไม่ไปเบียดเบียน กรรโชก คดโกงใคร ยิ่งมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความยากลำบากยิ่งจะมีอานิสงส์มาก เพราะเจตนานั้นสูงมาก วัตถุทานนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก ที่จะได้บุญมากเสมอไป ขอให้เงินบริสุทธิ์ ที่มาของวัตถุทานนั้นบริสุทธิ์ แม้เพียงสลึงเดียวก็ได้บุญมากกว่าเงิน10 ล้าน ของนักการเมืองที่โกงประเทศชาติมา หรือพ่อค้าที่โกงคนอื่นมาสำหรับการให้วัตถุทานนั้นมี3ประเภทและมีอานิสงส์แตกต่างกันที่เราควรรู้ไว้ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องนี้แบ่งออกเป็น ทาสทาน หมายความว่า การให้ของที่เลวกว่าที่เรากิน หรือของที่เลวกว่าที่เราใช้ สหายทานหมายความว่า การให้ของเสมอที่เรากินอยู่ หรือที่เราใช้อยู่ สามีทานหมายความว่าการให้ของที่ดีกว่าที่เรากินที่เราใช้อยู่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในเรื่องของทาสทาน การทำทานหรือให้ของที่เลวกว่าที่เรากิน หรือเราไม่ใช้แล้ว ถึงจะมีอานิสงส์แต่ก็อยู่ในความลำบาก ในสมัยพุทธกาลท่านอารวีเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ 80 โกฏ ถ้าเทียบในสมัยก็ประมาณเจ้าสัวใหญ่ที่มีเงินเป็นแสนแสนล้าน พระราชาจึงตั้งท่านอารวีเป็นมหาเศรษฐี ที่แปลว่าใหญ่กว่าเศรษฐีทั้งปวง ทั้งนี้เพราะในอดีตชาติได้ทำทานไว้มาก แต่น่าเสียดายที่ทานที่แกทำมาตลอดนั้นเป็นของเลว เป็นของที่คัดออกมาแล้ว ว่าแม้แต่ตัวเองก็ไม่อยากใช้ แกเอาไปทำทาน ดังนั้นในชาติต่อมา อานิสงส์ของการทำทานนั้นส่งผลทำให้เป็นมหาเศรษฐีมีเงินทองมากมายก็จริง แต่ว่าขอโทษที ท่านอารวีคนนี้ อยู่อย่างลำบากกายมาก ข้าวที่จะกินเม็ดสวยๆก็กินไม่ได้ ต้องกินข้าวหักหรือปลายข้าวถึงจะกินได้ กับข้าวต้องกินแต่ของที่เน่าเสียแล้ว หรือคนธรรมดาแทบกินไม่ได้ ของทุกอย่างที่แกใช้ทุกอย่างต้องเป็นของเลว ผ้าที่นุ่งก็ต้องนุ่งผ้าเก่าใช้ผ้าใหม่ไม่ได้เลย เพราะมันคันไปหมดนอนไม่ได้ ต้องคอยเกาอยู่ตลอดเวลา มีความเป็นอยู่ที่ลำบาก ถึงแม้จะมีเงินทองมากมาย ในบ้านเราก็มีเศรษฐีที่ทำทานแต่ของเลวมากมาย ถ้าเราสังเกตดูดีๆเมื่อไม่นานมานี้ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีคนรวยคนหนึ่ง มีเงินนับเป็นร้อยๆล้าน แต่ชีวิตของแกนั้นเหมือนกับท่านอารวีเศรษฐีทุกประการ มีเงินทองมากมายแต่เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวมากๆในเกือบทุกๆวันคนรวยคนนี้ต้องกินข้าวต้มเม็ดเละๆ จากปลายข้าวที่เหลือจากการขายในร้าน เอามาต้มกินกับก้อนกรวดแช่เกลือกินอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีเงินแต่ไม่ซื้อกินเพราะใจมันมัวแต่คิดจะตระหนี่ถี่เหนียวใจมันเสียดายอยู่ตลอดเวลาทำให้แกเป็นโรคร้ายเพราะชั่วชีวิตนี้ไม่เคยกินอาหารดีๆกับเขาเลยเวลาแกเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาลลูกก็อยากให้พ่อได้กินผลไม้ดีๆ ไปซื้อมังคุดมากิโลกรัมละ30 บาทมาให้กินคนรวยคนนี้แม้จะนอนเจ็บพูดแทบไม่ได้ แต่พอแกเห็นมังคุดที่ลูกเดินถือเข้ามานั้นแกโกรธลูกมากเหมือนลูกไปทำความผิดอะไรมาใหญ่โต แกด่าเสียเละเทะเลยว่าไปซื้อมาทำไมเปลืองเงินด่าจนลูกร้องไห้ แกด่าว่ามีลูกทั้งทีก็โง่เหมือนควายใช้เงินไม่เป็น ทั้งๆที่ลูกนั้นตั้งใจดีเห็นพ่อป่วยอยากจะซื้อผลไม้ดีๆมาปอกให้พ่อกินได้ชื่นใจ มีความสุขในบั้นปลาย คนรวยแบบนี้มีเงินมากก็จริงแต่ทั้งชีวิตไม่ได้รับสิ่งดีๆเลย มีเงินเหมือนมีเศษกระดาษมีทองเหมือนเป็นก้อนหิน เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะทาสทานคือแกเคยทำทานด้วยของไม่ดีมาก่อนนั่นเอง ดังนั้นจะขอแนะนำว่าเวลาที่จะทานควรพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยว่า เราให้ของที่ดีที่สุด ประณีตเท่าที่จะทำได้ในเวลานั้นหรือไม่ ผู้ให้บริสุทธิ์หมายถึงคนที่ให้มีเจตนาบริสุทธิ์ทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังการให้ ไม่คิดหวังผลตอบแทน ประเภททำบุญ10 บาทหวังถูกหวย10 ล้าน ก็จะยากสักหน่อยเพราะหวังผลตอบแทนกิเลสตรงนั้นที่เกิดขึ้นจะเป็นลดทอนบุญที่ควรจะได้ลงไปเป็นอุปสรรคมาขวางทางบุญไว้ ที่บอกว่าเวลาที่ทำบุญแล้วควรทำใจให้สบายทั้งก่อนให้ทานนั้นหมายความว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำบุญเพื่อเผื่อแผ่ผู้อื่นให้มีความสุขเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นหลักชัยในการสั่งสอนคนให้ดี กำลังให้ทานนั้นใจของเราต้องไม่คิดอะไรไปวุ่นวายบางคนกำลังให้ทานจะชอบคิดสงสัยหรือวิตกว่าของที่เรากำลังให้นั้นสมควรที่ผู้รับจะได้ไปหรือไม่ คิดว่าเขาจะเอาไปทำอะไร คิดมากจนจิตมันส่าย แทนที่จะนิ่งเพื่อให้ทานนั้นสำเร็จ เกิดบุญ กลับกลายเป็นว่าไปลดทอนกำลังบุญเสีย และหลังการให้ทานไม่ควรเสียดายหรือมีใจคิดฟุ้งซ่านไปอีก ประเภทของที่เราให้ไปเมื่อตะกี้จะถึงวัด เขารับไปแล้วจะถึงวัตถุประสงค์ของเราหรือไม่ อย่าไปคิดแบบนั้น เมื่อให้ไปแล้วก็จบกันไป ถือว่าให้ขาดไปเลย